มาดูคนเกิดวันอาทิตย์ของวันอาทิตย์ที่ 17 นี้เป็นอย่างไรบ้างค่ะ การงานอาจต้องใช้คำว่าพยายามทุกอย่างจึงจะประสบความสำเร็จอย่าเพิ่งท้อใจนะคะ เพียงแต่ให้ใจเย็นๆ รับรองว่าผลลัพธ์ออกมาดีอย่างแน่นอนค่ะ การเงินมีเรื่องที่จะต้องใช้จ่ายอยู่ตลอดแต่ไม่เดือดร้อนนะคะ แต่อย่าเพิ่งลงทุนอะไรในตอนนี้ความรักคนมีคู่ ไม่มีใครมาแยกคุณทั้งสองออกจากกันได้ค่ะ เพราะคุณทั้งรักและเข้าใจกันได้เป็นอย่างดีค่ะ คนโสดยังต้องโสดต่อไปค่ะ สุขภาพดูแลตัวเองให้มากนะคะ เวลาลุกนั่งปวดเข่าปวดขา มาดูคนเกิดวันจันทร์ของวันอาทิตย์ที่ 17 นี้เป็นอย่างไรบ้างค่ะ การงานช่วงนี้ดวงการงานกำลังขึ้นค่ะ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็รู้สึกว่าผ่านฉลุยไปได้ตลอดมีความสุขกับการทำงานค่ะ เพราะว่ามันไม่มีอุปสรรคอะไร การเงินคุณเป็นคนที่ขยันเก่ง สามารถที่จะเก็บเงินได้เป็นกอบเป็นกำไม่ต้องรอโชคลาภก็รวยได้ค่ะ ความรักคนมีคู่ ทั้งคู่รักกันจนน้ำตาเรียกพี่ค่ะ คนโสดตั้งกำแพงไว้สูงเกินเลยไม่มีใครเข้ามาดูแลหัวใจในช่วงนี้ สุขภาพระวังนะคะ ปวดคอบ่าไหล่ปวดหัวเวียนหัวปวดกระบอกตาออฟฟิศซินโดรมค่ะ มาดูคนเกิดวันอังคารของวันอาทิตย์ที่ 17 นี้เป็นอย่างไรบ้างค่ะ การงานช่วงนี้ดวงการงานกำลังขึ้นค่ะ จะทำอะไรก็ต้องรีบทำเพราะทุกอย่างมันสำเร็จได้อย่างง่ายดายค่ะ การเงินช่วงนี้การเงินค่อนข้างดีลงทุนอะไรก็ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วย ความรักคนมีคู่เป็นกำลังใจให้กันและกันเสมอรักกันจนน้ำตาเรียกพี่ค่ะ คนโสดคนที่กำลังคุยอยู่ความสัมพันธ์เกินเพื่อนแล้วค่ะสุขภาพดูอนามัยในช่องปากให้ดีนะคะ อาจจะมีในเรื่องของการร้อนในได้ค่ะ ทานน้ำเยอะๆนะคะ มาดูคนเกิดวันพุธของวันอาทิตย์ที่ 17 นี้เป็นอย่างไรบ้างค่ะ การงานช่วงนี้คุณต้องอดทนให้มากค่ะ เพราะว่าในเรื่องของการงานจะวุ่นวายมากต้องรับผิดชอบทั้งหมด แต่ต้องใจเย็นๆนะคะ อดทนอีกนิดแล้วทุกอย่างจะดีขึ้นค่ะการเงินมีโอกาสสมหวังค่ะในเรื่องของโชคลาภแต่ว่าไม่ได้ใหญ่โตมากนัก แต่ก็ทำให้ยิ้มได้ค่ะ ความรักคนมีคู่ ทั้งคู่ยิ่งอยู่ด้วยกันยิ่งรักกันมากขึ้นค่ะ สนิทกันเหมือนพี่เหมือนน้องเหมือนเพื่อนก็ไม่ปาน คนโสดอยู่แบบโสดๆไปก่อนดีที่สุดค่ะ ไม่ต้องมีเรื่องปวดหัว สุขภาพอย่าเครียดมากค่ะ ปล่อยวางไม่อย่างนั้นแล้วอาจจะเป็นไมเกรนได้ค่ะ มาดูคนเกิดวันพฤหัสบดีของวันอาทิตย์ที่ 17 นี้เป็นอย่างไรบ้างค่ะ การงานสิ่งที่เปลี่ยนแปลงขึ้นในตอนนี้เป็นผลดีสำหรับตัวคุณมากค่ะ เพราะสิ่งที่คุณทั้งเครียดทั้งเหนื่อยและกังวลใจตอนนี้ดีขึ้นหายกังวลได้เลยค่ะ การเงินตอนนี้อยู่ในช่วงของรายจ่ายที่ลดลง จึงทำให้การเงินของคุณไม่มีปัญหาสะดุดสบายใจได้ค่ะ ความรักคนมีคู่จะมีเรื่องดีๆเข้ามาในชีวิตคู่แล้วนะคะ คนโสดจะมีโอกาสได้พบรักกับคนดี มีความเป็นผู้ใหญ่กว่าเราค่ะ สุขภาพดูแลสุขภาพให้มากนะคะ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนค่ะ มาดูคนเกิดวันศุกร์ของวันอาทิตย์ที่ 17 นี้เป็นอย่างไรบ้างค่ะ การงานดวงการงานตอนนี้ อาจจะมีทั้งเหนื่อยและก็ภาระต่างๆที่คุณได้รับไว้ทำให้หนักใจ แต่ไม่ต้องกังวลใจ เพราะว่าอีกไม่นานความสำเร็จก็จะมาถึงตัวคุณค่ะ การเงินรายจ่ายมีเข้ามาไม่ขาดสาย หากไม่วางแผนให้ดีอาจจะตึงมือได้ค่ะ ความรักคนมีคู่อยู่เคียงข้างกันทุกสถานการณ์เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันได้เสมอค่ะ คนโสดถึงแม้จะมีคนเข้ามาคุยแต่คุณก็ยังไม่ไว้วางใจค่ะ ดูกันไปก่อนไม่เป็นไรค่ะ สุขภาพระวังอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆไปไหนระวังลื่นหกล้มทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ค่ะ มาดูคนเกิดวันเสาร์ของวันอาทิตย์ที่ 17 นี้เป็นอย่างไรบ้างค่ะ การงานมีงานที่เข้ามานะตอนนี้หลายหน้าที่มากอาจทำให้คุณปวดหัวได้เฉพาะ ฉะนั้นคุณต้องใจเย็นๆแล้วอดทนใช้เวลานิดนึงค่ะ เพราะจะได้เคลียร์ทุกอย่างได้ในทีเดียว การเงินช่วงนี้การเงินคล่องตัวค่ะ สามารถที่จะสร้างฐานะได้มั่นคงใจเย็นๆนะคะ อีกไม่นานเกินรอคุณก็จะประสบความสำเร็จแล้วค่ะ ความรักคนมีคู่คนรักมีทั้งความรักให้คุณอย่างสม่ำเสมอ เพียงแต่ไม่ได้แสดงออกแต่ก็ยังรักค่ะ คนโสดต้องรอคอยไปก่อนนะคะ ช่วงนี้ก็อยู่แบบโสดๆไปก่อนสบายดีค่ะ สุขภาพช่วงนี้อากาศเปลี่ยนดูแลสุขภาพให้มากค่ะ ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ